จอดรถเมล์มาสามวันสตาร์ทไม่ติด เอางี้ดีกว่า เอารถเมล์ไปทำร้านก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า ก็ขายยี่สิบห้า ถ้าคนสั่งพิเศษก็สามสิบ เด็กๆมากินก็ยี่สิบ คนกินอิ่ม แค่นี้เราอยู่ได้เราพอใจอ่ะ ป้าเล็กนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวรถเมล์อ๋อเพิ่งขายรถเมล์เมื่อวันที่สี่ธันวา ตอนแรกวิ่งรถอยู่ ตอนนักเรียนปิดเทอมไม่มีคนก็จอดรถอยู่ จอดรถเมล์มาสามวันสตาร์ทไม่ติด เอางี้ดีกว่า เอารถเมล์ไปทำร้านก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า ขายที่วัด ก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ไง เราแก่แล้วจะไม่มีตังค์จะไปปลูกร้านนะเขาใช่ปะล่ะ แล้วรถเมล์จอดอยู่แล้วมันก็เสีย อย่างนี้เราออกจากบ้านมาเราก็สตาร์ทเครื่องมาก็ได้มาจอดตรงนี้เย็นก็ขับกลับก็แค่นี้บ้านอยู่ตรงนี้เอง ก็ยังได้ติดเครื่องรถทุกวัน รถก็ไม่ช้ำ ที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มีเส้นบะหมี่เส้นเล็กเส้นหมี่น้ำใสต้มยำก็มีไก่รวนแล้วก็มีไก่ต้มก็ทั้งตัวเลือกได้จะเอาไข่เอาขาเอาข้อ ตอนเด็กๆอ่ะไปอยู่กับพี่สาวที่กรุงเทพแล้วทีนี้เขาก็ใช้ให้เราทำทำแทนเขาอ่ะเขาก็เป็นคนขายเราก็จำจำมาแค่นั้นแหละ อย่างก๋วยเตี๋ยวสมัยนี้เขาจะมีน้ำปรุงรสใส่อะไรใส่แต่เราไม่ได้ใส่เราก็ทำอย่างที่เคยทำมาแหละก็ต้มไก่ก็ใส่มันในเนี้ยกว่าจะคนจะมาก็พอดีแหละเปื่อยหวาน เองถั่วก็ป่นเองพริกก็ป่นเอง กระเทียมก็เจียวเองทำทั้งหมด ก็ขายยี่สิบห้าถ้าคนสั่งพิเศษก็สามสิบเด็กๆมากินก็ยี่สิบเราไม่ได้มีลูกจ้างอะไรไงเราขายกันเองคนกินอิ่มแค่นี้เราอยู่ได้เราพอใจอ่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวรถเมล์นะอยู่วัดบางค้าเนี่ยบางไทรอยุธยาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าอ่ะบางทีก็ประมาณสองโมงเย็นอ่ะสองโมงครึ่งก็เก็บร้าน ตอนวิ่งรถเมล์ก็ไม่ได้หยุดขายก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้หยุด <laughs> ทุกวันเหมือนเดิมวิ่งรถเมล์ไม่เคยหยุดเลยนะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาเที่ยวอยุธยาผ่านมาก็แวะลองมาชิมกันได้นะเปิดทุกวัน